ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคการปรับโทรศัพท์สเปคต่ำๆให้ภาพลื่นๆยิงหัวเข้าง่ายๆ โดยที่ไม่ใช้แอปพลิเคชันอะไรนะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้เทคนิคหรืออยากรู้เทคนิคเพิ่มเติมของผมก็อย่าลืมฝากชมคลิปของผมด้วยนะครับ
มุมเกมช็อปบริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ID เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกมต้องมุมเกมช็อป
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาแนะนำการปรับตั้งค่าโทรศัพท์แบบสเปคต่ำๆให้แบบภาพลื่นๆนะครับทุกคนนะ สำหรับใครที่ปรับขั้นสูงไม่ได้นะครับ ก็ดูคลิปนี้เลยนะครับทุกคนนะ ก็ สำหรับขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทุกคนคลิกเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ สำหรับตั้งค่าของผมก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับ ทุกคนนะ ก็กดตามผมมาได้เลยนะครับ แล้วก็กดคำว่าอื่นๆนะครับ ทุกคนนะ แล้วให้เราทำการอัปโหลดนะครับ มันจะเขียนคำว่าอัปโหลดนะ ให้เรากดเข้าไปเลย นี่นะ ก็ผมได้อัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนนะ แล้วก็ให้เราคลิกกากบาทเลยนะครับ ทุกคนนะ คลิกกากบาทออกเลยนะ แล้วก็รอสักพักนะครับ ทุกคนนะ แล้วก็กดเข้าไปที่ตั้งค่าเลยนะครับ จากนี้นะครับ ให้ทุกคนปรับกราฟิกให้เป็นขั้นสูงนะครับ แล้วก็ ปรับ frame rate ให้เป็นขั้นสูงนะครับ ทุกคนนะ แล้วก็ปิดนะครับ ปิด Shadow นะครับ แล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคนนะ แล้วก็ให้ทุกคนกากบาทออกนะครับ ทุกคนนะ แล้วก็ รอสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนกดเข้าไปที่ตั้งค่าใหม่นะครับ แล้วก็กดคำว่าอื่นๆนะครับ ทุกคนนะ แล้วทีนี้ให้กดคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ทุกคนนะ คลิกเข้าไปเลยแบบนี้นะ ปึ๊บ ปึ๊บ ดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ทุกคนนะ นี่นะครับ กากบาทออกมานะครับ ทุกคนนะ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ทุกคนนะ ก็อย่าลืมเอาไปปรับลองดูกันนะครับ ทุกคนนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ทุกคนนะ ถ้าใครเอาไปใช้ยังไง แล้วก็เป็นยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ก็ ไปดูไฮไลท์ของผมกันต่อเลยครับ
No, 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 no. Yeah. No, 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 no. Yeah, shit, I think I changed. Things don't feel the same. I don't wanna play no games. Since I got this fame, it's been so hard to love again. Girl, your love's in vain. Now you feel ashamed. Girl, you told me no because I wasn't getting paid. These hoes I can't blame. Nobody feeling my pain. I don't wanna switch my lanes and now they think I'm going insane. Things don't The same. I don't wanna play no games. Since I got this fame, it's been so hard to love again. Don't ever trust nobody, don't trust your friends. Tell me why they sending pictures, they don't wanna take your place. Stumble on me, I know you're gonna ask me where I've been. Girl, I've been trying to love you back, but I don't have time. I don't even text, always on the road. I don't even rest, she's staring at me, busy looking obsessed. I don't ever look back, I don't even care. Make my money, I wanna invest. She's so surprised and I never had sex. Yes, and now pass my test. Even if I don't, I would never confess. She I change, things don't feel the same. I don't wanna play no games. Since I got this fame, it's been so hard to love again. Girl, your love's in vain. Now you feel ashamed. Girl, you told me no because I wasn't getting paid.
First.